สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ KOMNA Channel ครับคาถาต้องห้ามของตระกูลอุจิวะนะครับ ตระกูลอุจิวะนี่ก็ถือว่าเป็นตระกูลที่ใครได้ยินนี่ก็ต้องแบบ ขนลุกขนพองสยองเกล้ากันเลยทีเดียวนะว่าเป็นตระกูลที่มีความเก่งกาจครับ มีพลังเนตรที่แสนจะร้ายกาจครับ แล้วก็แต่ละคนของตระกูลอุจิวะครับ ก็เรียกได้ว่าเด็ดๆกันทั้งนั้นครับ มาดาระเอยครับ ชิซุยเอยอิเทจิเอยนะครับซาสึเกะเอยครับ แต่ละตัวนี่คือโหดๆด้วยกันทั้งนั้นครับ และในตระกูลอุจิวะครับก็จะมีคาถาหลายคาถานะครับที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับคู่ต่อสู้ได้อย่างรุนแรงครับ และแน่นอนครับว่าในบรรดาคาถาเหล่านั้นครับมีคาถาต้องห้ามด้วยนะคาถาต้องห้ามวิชาต้องห้ามของตระกูลอุจิวะนะครับคืออิซานางิแล้วก็อิซานามินะซึ่งในคลิปนี้ครับเราก็จะพูดถึงคาถาทั้งสองคาถานี้นั่นเองฮะเทพบิดรอิซานางินะครับคาถาต้องห้ามอิซานางินี่แหละเป็นวิชาเนตรที่แม้แต่ในตระกูลอุจิวะเองเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นคาถาต้องห้ามนะครับโดยความสามารถของเทพบิดรอิซานางินะครับจะสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพเสียเปรียบของผู้ที่ใช้คาถานะครับไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บนะครับไปจนถึงความตายครับให้เปลี่ยนเหตุการณ์ที่เสียเปรียบในลักษณะนั้นเนี่ยให้เป็นความฝันแต่ในขณะเดียวกันครับก็จะเปลี่ยนสภาพความได้เปรียบของผู้ใช้คาถานะครับให้เป็นจริงขึ้นมาครับถือว่าเป็นสุดยอดแห่งวิชาเนตรนะครับที่ใช้กับตัวเองนะครับและเนตรที่ใช้เทพบิดรอิซานางิไปแล้วครับก็จะสูญสิ้นแสงสว่างครับคือจะต้องเสียดวงตาดวงนั้นไปนั่นเองนะฮะแล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับมามีแสงสว่างได้อีกครั้งหนึ่งครับใช้ได้ครั้งเดียวครับก็ต้องทิ้งดวงตาดวงนั้นไปนะฮะและคนที่เคยใช้คาถาอิซานางิให้เราได้เห็นนะครับก็อย่างดันโซครับใช้ในตอนที่สู้กับซาสึเกะนะครับอุจิวะมาดาระครับใช้กับตอนที่สู้กับโฮคังเงะรุ่นที่หนึ่งครับเราจะเห็นว่ามาดาระเนี่ยมันเหมือนกับว่าโดนโฮคังเงะฆ่าตายไปแล้วใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคืออุจิวะมาดาระเนี่ยมันใช้คาถาอิซานางินะครับก็เลยเปลี่ยนสภาพความตายของตัวเองในตอนนั้นเนี่ยให้เป็นความฝันนะครับมันก็เลยไม่ตายนะฮะและอีกคนนึงครับนั่นก็คืออุจิวะโอบิโตะนั่นเองครับใช้กับตอนที่สู้กับโคนันนะครับก็เป็นการต่อสู้สุดมันเลยนะครับครั้งนั้นครับแต่ในบรรดาสามคนนี้นะครับคงไม่ต้องบรรยายอะไรกันมากนะครับก็รู้อยู่แล้วนะว่าใครกากที่สุดครับก็คือไอ้ดันโซนี่แหละครับคือ มาดาระเนี่ยใช้อิซานางิก็คือเปลี่ยนสภาพตัวเองให้ได้เปรียบขึ้นมาครับคือโกงความตายนั่นเองครับโอบิโตะก็เหมือนกันก็โกงความตายแต่ดันโซนี่ครับคือแบบมันตายแล้วตายอีกอ่ะคือเนตรวงแหวนของดันโซนะครับมีอยู่ที่แขนเนี่ยคือสิบดวงนะ ใช้ขนาดนั้นนะยังแพ้ซาสึเกะเอาคิดดูแล้วกันคือแบบโดนซาสึเกะอัดเละเทะครับคือดันโซได้แบบโดนซาสึเกะทุบนะครับโดนซูซาโนโอะดิเออโดนซูซาโนโอะนะครับทุบแล้วทุบอีกนะครับโดนบีบโดนเทวีสุริยาครับโดนซาสึเกะฟันคือโดนแทบจะครบครบทุกรูปแบบเลยนะฮะแต่ก็ใช้คาถาอิซานางินะครับโกงความตายมาได้นะครับแต่สุดท้ายจะแล้วจะรอดคือมันก็ยังจะแพ้ซาสึเกะอยู่ดีนะฮะ คือเป็นแบบตัวละครที่แบบ <laughs> เหมือนจะเก่งนะแต่ อยู่ต่อหน้าซาสึเกะนี่คือคนละเรื่องเลยนะครับกากมากและคือแม่งใช้เนตรวงแหวนได้แบบเปลืองมากอ่ะใช้เสียของแบบสุดๆนะฮะเรียกได้ว่าใช้คาถาต้องห้ามแบบเป็นว่าเล่นเลยนะครับใช้แบบเสียของเลยนะฮะและข้อจำกัดข้อหนึ่งของวิชาอิซานางินะครับคือระยะเวลาในการหวังผลของการใช้วิชาอิซานางิเนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะมีความแตกต่างกันไปครับใช้ระยะเวลาได้ไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่แต่ละคนนะฮะแต่สำหรับกรณีของดันโซเนี่ย จะใช้หนึ่งตาดวงตาหนึ่งดวงเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณหกสิบวินะครับพอครบหกสิบวิดวงตาก็จะดับศูนย์ไปนะครับสูญสิ้นแสงสว่างไปนะฮะในกรณีของดันโซนะครับแต่ถือว่าใช้ได้หกสิบวินี่ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วนะเพราะว่าคือดันโซมันไม่ได้เป็นแบบคนตระกูลอุจิวะและดันทะลึ่งใช้คาถาต้องห้ามนะครับแล้วก็แบบปลูกถ่ายดวงตาไว้กับตัวเองซะเยอะเลยนะครับใช้ได้แค่นี้คือก็ดีแล้วนะฮะคาถาต้องห้ามอีกหนึ่งคาถาครับนั่นก็คือวิชาคาถาต้องห้ามอิซานามินะครับออกเสียงคล้ายๆกันนะครับความสามารถก็คล้ายๆกันนิดนึงนะคือวิชาอิซานางิเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นวิชาที่ใช้เปลี่ยนชะตากรรมครับส่วนอิซานามิเนี่ยจะเป็นคาถาที่ใช้กำหนดชะตากรรมครับและแน่นอนครับว่าเมื่อใช้คาถาอิซานามิไปแล้วครับสิ่งที่ต้องแลกไปก็คือการสูญเสียดวงตาเช่นเดียวกับอิซานางิเลยนะฮะสำหรับคนที่โดนคาถานี้ไปแล้วครับจะต้องติดอยู่ในวังวนนะครับติดอยู่ในลูปครับภาพเหตุการณ์เดิมๆซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาซึ่งคนที่โดนคาถานี้ไปนั่นก็คือคาบูโตะนั่นเองครับก็จะ วนเวียนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในนั้นครับเหตุการณ์เดิมๆซ้ำไปซ้ำมาโดยอิทาจินะครับได้เคยอธิบายคาถาอิซานามิไว้ดังนี้นะครับ
พริบตาที่การเคลื่อนไหวของสองคนสอดคล้องกันในพริบตานั้นก็จะใช้พลังเนตรบันทึกสัมผัสของคู่ต่อสู้ไว้เหมือนกับภาพถ่ายสมมุติว่าให้มันเป็น A จากนั้นก็จงใจสร้างสัมผัสของร่างกายเดิมขึ้นมาใหม่อีกครั้งแล้วก็ใช้วิชาเนตรบันทึกพริบตานั้นไว้ในรูปแบบเดียวกันเป็น A เหมือนกับการอัดรูปถ่ายหลังจากนั้นอิซานามิก็จะนำเหตุการณ์ A และ A มาเชื่อมต่อกันและสามารถเชื่อมต่อได้แม้แต่กระแสเวลาระหว่างสองเหตุการณ์นั่นก็คือความสามารถที่จะสร้างลูปที่ไร้ที่สิ้นสุดนะฮะอ่างงไหมเอ่ย
น่าจะงงใช่ไหมเอาง่ายๆสรุปง่ายๆคือ อ่าเนี่ยอย่างเหตุการณ์ยกตัวอย่างเหตุการณ์ของอิทาจิกับคาบุโตะเลยตอนแรกเนี่ยคาบุโตะคือมันไปฟันอิทาจิใช่ไหมนั่นแหละครับแทงอิทาจิเข้าไปแล้วก็อิทาจิก็กลายเป็นอีกาใช่ไหมหลังจากนั้นก็มีการแบบต่อสู้กันแบบนิดๆหน่อยๆมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาอีกนิดๆหน่อยๆแล้วครับและอิทาจิก็จงใจที่จะทำให้มันเกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอีกครั้งครับก็คือโดนคาบุโตะแทงนะครับส่วนอิทาจิก็แบบแตกสลายกลายเป็นอีกานั่นแหละครับมันก็จะเป็นการวนลูปไปเรียบร้อยแล้วครับวนลูปไปวนลูปมาวนลูปไปวนลูปมานะครับงงไหมเอ่ยนะครับถ้างงก็ช่วยไม่ได้นะครับอธิบายได้แค่นี้นะคือคนที่โดนคาถานี้ไปเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าถูกขังอยู่ในลูปของภาพลวงตานะครับในเหตุการณ์นั้นเนี่ยตลอดไปครับวนไปวนมาไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะแต่ไม่ใช่ว่าจะถูกขังแบบตลอดไปตลอดกาลนะครับเพราะจริงๆแล้ววิชาเนี่ยมันมีทางที่จะออกมาจากลูปที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นได้ครับเพราะว่าเดิมทีแล้วเนี่ยวิชาอิซานามิเนี่ยครับเป็นวิชาที่สร้างขึ้นมาเพื่อเตือนสติผู้ที่ใช้วิชาอิซานางินะฮะโดยไอวิชาอิซานางิเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นวิชาเนตรที่สมบูรณ์แบบแห่งอุจิวะเลยนะครับเป็นวิชาเนตรที่เปลี่ยนแปลงชะตากรรมได้ครับวิชาอิซานางิเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรขึ้นมามีผลอะไรขึ้นมาที่มันไม่ดีต่อตัวเองนะครับผู้ใช้คาถานั้นจะสามารถลบผลลัพธ์ที่ไม่ดีนั้นทิ้งไปซะนะครับแล้วก็เปลี่ยนกลับไปให้เป็นเป็นสภาพเดิมนะครับแล้วก็เลือกเอาเฉพาะเหตุการณ์ที่มันดีต่อตัวเองเหตุการณ์ที่มันเข้าข้างตัวเองนะฮะซึ่งเป็นวิชาที่ค่อนข้างที่จะโกงเลยนะครับก็อย่างที่ดันโซใช้กับซาสึเกะนั่นแหละฮะและด้วยความร้ายกาจของวิชาเนตรที่มันทรงอานุภาพมากเกินไปนะครับก็ทำให้ผู้ที่ใช้วิชาเนี่ยเกิดความหยิ่งยโสโอหังนะครับเป็นเหตุให้ผู้ใช้วิชานี้ได้เนี่ยเกิดความเตลิดออกนอกลู่นอกทางนะครับถ้าเกิดว่ามีคนที่ใช้วิชาอิซานางิแค่คนเดียวเนี่ยคืออาจจะไม่มีปัญหานะครับแต่อิทาจิบอกว่าถ้าเกิดว่ามีคนใช้ตั้งแต่สองคนขึ้นไปเนี่ยก็จะเริ่มมีการแย่งชิงผลลัพธ์ที่ดีกว่าขึ้นมาในตระกูลอุจิวะนะครับต่างคนต่างแย่งชิงสิ่งที่มันดีกว่าเหตุการณ์ที่มันดีกว่าสำหรับตัวเองนะฮะมันก็จะเกิดความวุ่นวายแบบไม่รู้จบนะครับมันก็เลยต้องมีการคิดค้นวิชาที่จะมาหยุดยั้งอิซานางิเนี่ยนะครับนั่นก็คือวิชาอิซานามิเนี่ยนะครับที่จะมาใช้หยุดยั้งอิซานางินะฮะโดยอิซานามิเนี่ยเป็นกับดักให้ผู้ที่จะใช้อิซานางิเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์เพื่อให้ได้ประโยชน์กับตัวเองนั้นต้องติดวนลูปหมุนวนอยู่กับที่เดิมไปชั่วชีวิตนะฮะแต่อิซานามิก็เป็นวิชาที่สร้างขึ้นมาเพื่อยับยั้งอิซานางิเพียงเท่านั้นนะครับจึงได้มีการสร้างเส้นทางเพื่อออกจากลูปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะว่าโดยเดิมทีแล้วนะครับวิชาอิซานามิเนี่ยมันเป็นวิชาที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยคนตระกูลอุจิวะด้วยกันนะครับให้หลุดพ้นจากความเย่อหยิ่งหยิ่งผยองอิซานามิเป็นวิชาที่ใช้เพื่อยับยั้งคนที่ใช้วิชาอิซานางิเพื่อหนีปัญหาแบบง่ายๆเข้าว่านะและถ้าเกิดว่าคนที่ติดอยู่ในลูปติดอยู่ในวังวนของอิซานามินั้นได้เลิกหลบหนีแล้วก็ยอมรับผลลัพธ์ที่ควรจะเป็นไปครับก็จะสามารถที่จะหลุดพ้นออกจากลูปของอิซานามิได้นะ อิซานามิคือวิชาที่จะสั่งสอนให้รู้จักยอมรับชะตากรรมของตัวเอง แล้วก็เลิกหวังพึ่งพาวิชานินจาที่มันอันตรายแบบอิซานางินะฮะและอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับวิชาอิซานามิเนี่ยมันเป็นวิชาที่มีทางออกออกมาได้นะครับมันจึงอันตรายเกินไปนะครับเกินกว่าที่จะมาใช้ในการต่อสู้จริงนะครับด้วยเหตุนี้นะครับก็ทำให้วิชาอิซานามิเนี่ยได้กลายเป็นวิชาต้องห้ามไปนะครับอธิบายวิชาอิซานามิมาแบบยืดยาวมากนะครับสรุปกันอีกครั้งหนึ่งครับวิชาอิซานามินะครับคือถ้าใครโดนเข้าไปคือมันต้องวนลูปอยู่ในวังวนที่แบบไร้ที่สิ้นสุดนะครับถูกขังอยู่ในภาพลวงตานะครับเหตุการณ์เดิมๆภาพเดิมๆก็จะวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมานะฮะแต่ไม่ใช่ชั่วนิรันดรนะครับคือ ถ้าเกิดว่ายอมรับความจริงไม่หนีความจริงนะครับก็จะสามารถที่จะหลุดพ้นออกจากลูปของอิซานามิได้นะครับโอเคสรุปแบบสั้นๆง่ายๆนะฮะโอเคครับผมนี่ก็คือคาถาต้องห้ามของตระกูลอุจิวะนะครับอิซานางิแล้วก็อิซานามินะฮะเออนะฮะหวังว่าจะรับชมกันอย่างสนุกสนานนะ นะครับไปดูสติกเกอร์ไลน์น้องแก้มป่องจอมป่วนกันต่อครับน้องแก้มป่องจอมป่วนนะครับสติกเกอร์ไลน์สุดกวนบอกตรงๆนะครับว่าน้องแก้มป่องจอมป่วนสติกเกอร์ไลน์ของผมเนี่ยที่ผมเขียนขึ้นมาวาดขึ้นมาเนี่ย เป็นสติกเกอร์ไลน์ที่จริงๆแล้วเนี่ยทำขึ้นมาเฉพาะคนนะไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องมีสติกเกอร์ไลน์อันนี้นะเพราะว่าดูจากรูปสติกเกอร์ไลน์เนี่ยคือตามคอนเซปต์ที่ผมบอกครับว่าแนวกวนๆคนกวนๆคือก็ดูแบบดูสติกเกอร์ไลน์แต่ละอันเนี่ยแบบเดี๋ยวโดนเนี่ยแบบโตแล้วทำอะไรก็ได้เอาที่สบายใจอย่างเงี้ยคือแบบมันจะมีแต่แบบอันกวนๆนะนะ คือถ้าเกิดว่าคนไม่กวนจริงแบบใจไม่กล้าพอแบบ <laughs> คือแบบต้องต้องต้องถึกระดับหนึ่งอ่ะเออแบบต้องทนมือทนเท้าระดับหนึ่งแบบ ต้องกลัวระดับหนึ่งอ่ะถึงจะซื้อสติกเกอร์ไลน์อันนี้ไปนะเพราะถ้าเกิดว่าแบบเอาไปพิมพ์ไป ส่งไลน์สติกเกอร์แบบนี้ให้เพื่อนนี่คือแบบต้องมีโดนบ่นโดนด่ากลับมานะซึ่ง แน่นอนครับว่าถ้าใจไม่แข็งพอนะไม่แกร่งพอนี่คืออย่าโหลดสติกเกอร์ไลน์อันนี้นะครับเฉพาะบางคนเท่านั้นนะสำหรับผู้ที่แข็งแกร่งพอเท่านั้นนะถึงจะ มีสติกเกอร์ไลน์น้องแก้มป่องจอมป่วนไว้ในครอบครองได้นะเออโอเคไปที่ช่วงต่อไปดีกว่าครับถามดีๆตอบกวนๆนะ คอมเมนต์แรกครับบอกว่าซื้อเรือดำน้ำเนี่ยเป็นวิชาต้องห้ามไหมครับฝากถามบิ๊กตูนะ ซื้อเรือดำน้ำเป็นวิชาต้องห้ามไหมเหรอ อ่าตามคอนเซปต์ของวิชาต้องห้ามเนี่ยคือแบบมันต้องมีความเสี่ยงหรือต้องแลกด้วยอะไรบางอย่างที่มันสมน้ำสมเนื้อคือต้องเสียอะไรบางอย่างไปอ่ะเออในการใช้คาถาอย่างสัมภเวสีคืนชีพคือเรียกอ่าวิญญาณมาก็ต้องใช้ร่างคนเป็นๆในการสังเวยครับก็ต้องแลกกันอย่างอิซานางิอิซานามิเนี่ยใช้ไปก็ต้องเสียดวงตาใช่ไหมแต่การซื้อเรือดำน้ำของบิ๊กตู่เนี่ยคือเอาเข้าตรงๆนะถ้าเกิดว่าเขาซื้อเนี่ยใครจะไปทำอะไรเขาได้วะ <laughs> ใช่ไหมคือเขาซื้อกับก็มีใครทำอะไรเขาได้อยู่ดีอะคือเขาแบบเขาเจ๋งที่สุดแล้วอ่ะโอเคปะก็แสดงว่ามันมันอาจจะแบบเหนือเงื่อนไขการเป็นคาถาต้องห้ามนะครับคืออาจจะไม่ใช่คาถาต้องห้ามก็เป็นได้นะ คือไม่มีใครทำอะไรเขาได้อะไม่มีความเสี่ยงนะคือจะซื้อก็ก็ซื้อได้นะเออเอาอย่างนั้นดีกว่าคือจะซื้อใครจะทำไมก็แล้วแต่เขานะอ่าเรียกว่าไม่ใช่คาถาต้องห้ามก็แล้วกันนะครับเบื้องต้นนะ <laughs> นี่แบบว่าถามคำถามมาแบบไม่ได้สนแบบเจ้าของช่องเจ้าของ channel เลยนะครับว่าเขาจะเป็นตายร้ายดีกันยังไงคำถามลักษณะนี้นี่คือมาบ่อยเหมือนกันนะกับคำถามบิ๊กตู่บิ๊กตู่นะเออ <laughs> คอมเมนต์ต่อมาครับอ้าวมีคนช่วยตอบนะครับเขาบอกว่าเป็นคาถาอัญเชิญครับ แบบไม่สนใจเสียงด้านเสียงด่าจากประชาชนเลยนะครับอ่าเป็นคาถาอัญเชิญนะมีคนให้ไอเดียให้ความคิดมานะ คาถาอัญเชิญใช่ไหมก็อาจจะเป็นไม่ได้นะอาจจะเป็นคาถาอัญเชิญแบบว่าคาถาอัญเชิญเรียกเรือดำน้ำออกมาเดี๋ยวนี้เรือดำน้ำอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าวะ <laughs> เอ้ยคือเออมันอาจจะเป็นคาถาอัญเชิญก็ได้นะเพราะมันไม่มีความเสี่ยงไงแล้วแบบว่าทำพันธสัญญาเรียบร้อยแล้วอัญเชิญขึ้นมาได้อะไรอย่างนั้นนะเออนะ ก็ว่ากันไปนะครับผมนะก็คือคนเจ้าของ channel จะเป็นยังไง channel จะอยู่จะไปไม่รู้แล้วนะฮะตอนนี้ฮะเล่นหนักซะเหลือเกินนะมุกนี้ พี่ยามาโมโตะหายไปไหนพี่ ยามาโมโตะหายไปไหนเหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับรู้สึกว่าจะยังไม่มีบทในโบรุโตะด้วยมั้งใช่ไหม ก็เดาว่าอาอาจจะยังไม่หายไปไหนนะเพราะถือว่าเป็นตัวละครที่มีพลังเจ๋งเหมือนกันน่ะมีมีพลังของรุ่นที่หนึ่งอ่ะพลังคาถาไม้นะ เดาว่าอาจจะมีบทในอนาคตก็เป็นได้นะเพราะว่าของอะไรเขายังเจ๋งอยู่ยังสามารถเอาพลังของ ยามาโมโตะเนี่ยมาเป็นลูกเล่นนะครับมา ทำอะไรสนุกสนุกมาดำเนินเรื่องสนุกสนุกได้อยู่เหมือนกันนะเออก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจนะครับแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะยังไม่มีบทในเรื่องโบรูโตะนะฮะอังโกะในโบรูโตะแม่งอ้วนจังฮ่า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 บวกนะครับอังโกะเขาเป็นผู้หญิงนะน้องจะไปไปพูดว่าเขาอ้วนได้ไงอ่ะคือผู้หญิงเนี่ยเราจะไปบอกว่าเขาอ้วนไม่ได้นะ มันเป็นคำหยาบคายหยาบกร้านมากเหมือนคำด่าเลยอ่ะบอกว่าผู้หญิงอ้วนอ่ะอย่าเรียกว่าอ้วนนะครับให้เรียกว่าอวบระยะสุดท้ายนะครับแบบอวบตุ๊บป่องตุ๊บป่องแล้วอย่างนั้นจะดูสุภาพแล้วก็ดูน่ารักกว่านะฮะ พยายามอย่าใช้คำว่าอ้วนกับผู้หญิงนะครับไม่อย่างนั้นอาจจะโดนสาวๆเขามองค้อนเอาได้นะฮะคอมเมนต์ต่อมาครับพี่นี่เหมือนจะไร้สาระแต่ก็มีสาระชอบมากครับพี่ไม่อ่านวันพีชอะไรเนี่ยมาไม่รู้แล้วนะครับคอมเมนต์หลังๆเอ้ยไม่ใช่ประโยคหลังๆไม่รู้แล้ว สนใจแค่ประโยคแรกนี่แหละที่บอกว่าเหมือนจะมีสาระแต่มีสาระนี่คือตกลงจะชมหรือจะด่าเอาสักอย่างได้ไหมเนี่ย ก็นะครับก็มีสาระนะส่วนใหญ่นะเออแล้วก็ไร้สาระบ้างก็มีเพราะว่าต้องการจะแบบ entertain อ่ะอืมคือจะไปเอาสาระอะไรหมดเยอะแยะมันก็จะดูน่าเบื่อไปนะส่วนเรื่องอ่านมังงะวันพีซนะก็ เหมือนเดิมนะครับไม่อ่านนะฮะเออคนถามมาเยอะแล้วก็ไม่อ่านนะครับเพราะว่ามีช่องโอ้ยเยอะแยะมากมายอ่านวันพีชก็นั่นนะครับดูได้เลยนะก็อ่านสนุกดีนะแต่ผมไม่ได้อ่านนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช่แนวนั้นนะชอบทำคลิปแบบนี้มากกว่าครับคอมเมนต์ต่อมาครับก็บอกว่าเอ้ยนี่คอมเมนต์นี้มาจากโจโฉเลยนะโจโฉแตกทัพเรือกันเลยทีเดียวนะเขาบอกว่ากาละกับซาโซริเป็นญาติกันหรือเปล่าเห็นหน้าคล้ายกันนะครับอ่าไม่ได้ไม่ได้เป็นญาติกันนะครับคนเรื่องเลยฮะคนละเรื่องคนละโลกเลยฮะ ไม่ได้เป็นญาติกันนะครับหน้าตาแค่คล้ายกันเฉยๆนะครับอาจจะวาดมาคล้ายๆกันนะครับนะคนละเรื่องกันนะฮะโอเคจะบอ คอมเมนต์ต่อมาครับอ่าบอกว่าสงสัยมานานแล้วครับว่ารุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สองตายยังไงเหมือนมีตอนหนึ่งรุ่นที่หนึ่งกับสองพูดเกี่ยวกับการตายของตัวเองนะครับ ความตายของรุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สองเหรอไม่รู้นะคือ มันมันยังไม่มีรายละเอียดเรื่องตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้แบบมีการเอ่อเรียกว่าไงคือยังไม่มีใครบอกเล่าถึงรายละเอียดว่ารุ่นที่หนึ่งตายยังไงรุ่นที่สองตายยังไงนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูจากที่ สองคนนี้เนี่ยถูกเรียกขึ้นมาด้วยคาถาสัมภเวสีคืนชีพแบบคือเรียกออกมาเนี่ยยังหนุ่มๆอยู่เลยแสดงว่า ก่อนที่สองคนนี้จะตายคือยังหนุ่มอยู่ตายตอนยังหนุ่มนะครับก็คงจะตายตอนหนุ่มนั่นแหละนะครับสามารถใช้อ้างอิงใช้ติ้งต่างได้เพราะว่าอย่างโฮคาเงะรุ่นที่สามอ่ะตายไปแล้วอ่ะโดนโอจิมารุฆ่าตอนแก่คือถูกเรียกถูกคาถาสัมภเวสีเรียกขึ้นมาก็คือแก่สภาพนั้นน่ะคือก่อนตายตายด้วยอายุเท่าไหนตอนที่ถูกเรียกขึ้นมาด้วยคาถาสัมภเวสีคืนชีพก็จะถูกเรียกขึ้นมาในลักษณะนั้นนะเออน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ นั่นก็ ก็ต้องดูดูต่อไปอ่ะผมก็อยากจะให้มีข้อมูลตรงนี้เหมือนกันครับว่าโอ้โหแม่งระดับเทพอ่ะโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งกับโฮคาเงะรุ่นที่สองใครแม่งฆ่าได้วะแล้วแบบต้องใช้นินจาระดับเทพรุมกันกี่ตัวถึงจะฆ่าโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งได้อ่ะ โฮคาเงะรุ่นที่สองยังว่าไปอย่างแต่โฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งนี่คือแบบสู้กับอุจิวะมาดาระที่แบบแม่งโคตรเทพอะโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งยังชนะอะแล้วใครแม่งจะฆ่าโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งได้วะนะฮะก็น่าสนใจนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยจะมีเปิดเผยรายละเอียดออกมาหรือเปล่านะฮะโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับคาถาต้องห้ามของตระกูลอุจิวะนะครับตระกูลอุจิวะนี่ถือว่าเป็นตระกูลที่จะเรียกได้ว่าแข็งแกร่งโด่งดังที่สุดในโลกนินจาเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่ายังไงคือเป็นตระกูลที่เฟื่องฟูและปัจจุบันนี้ก็ยังมีการกล่าวขานถึงตระกูลอุจิวะอยู่ถึงแม้ว่าจะมีตระกูลเซนจุแบบที่แบบเก่งๆเหมือนกันตระกูลอุซุมากิที่แบบเก่งๆเหมือนกันแต่ผมมองว่าสองตระกูลนี้เนี่ยจะยึดติดกับตัวบุคคลมากกว่าอย่างตระกูลเซนจุใช่ไหมก็จะเน้นไปถึงเรื่องอ่าฮาชิรามะมากกว่าใช่ไหมจะไม่ได้พูดถึงชื่อตระกูลนะใช่ไหมแต่สำหรับอุจิวะนี่คือแบบพอชื่อพูดชื่อตระกูลออกมาแล้วโอ้โหยังไงก็ใช่อ่ะคือแบบ มันรู้สึกถึงพลังนะครับความเก่งกาจความโหดสัตว์รัสเซียของตระกูลอุจิวะนะฮะก็เนี่ยครับก็ได้รับชมกันไปอย่างเต็มที่นะครับสำหรับข้อมูลของคาถาต้องห้ามของตระกูลอุจิวะนะฮะโอเคครับผมอย่า ลืมกดติดตามนะครับ กดสั่นระฆังด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปครับผม แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ กับ KOMNA Channel ครับ สวัสดีครับ